วันนี้พูดถึงมนต์อย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องร่ายมนต์ท่องคาถาหรือสักลายยันต์ลงบนเนื้อบนหนังของเรานะครับ มนต์ตัวแรกเราให้ชื่อว่าสังคหวัตถุ สังคหวัตถุสี่เป็นมนต์ที่เกี่ยวข้องกับการสงเคราะห์ในการเหนี่ยวนำน้ำใจคน ที่ไม่เคยรักใคร่นับถือ หรือรักใคร่นับถือกันอยู่แล้วให้มีความสนิทแนบแน่นยิ่งขึ้น พูดง่ายๆก็คือเป็นเทคนิควิธีการ ทำให้คนรัก หรือเราเรียกมนต์ตัวนี้ว่ามนต์ผูกใจคนนั่นเองครับ มนต์ผูกใจคนมีทั้งหมดสี่ประการด้วยกันนะ มนต์ตัวแรกเนี่ยเราเรียกว่าทาน ทานคือการให้การเสียสละ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การให้ทานเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ใช้ในการขจัดกิเลส บริจาคทานให้แก่สมณชีพราหมณ์ผู้ทรงศีล เพื่อขจัดความโลภความตระหนี่ การชำระจิตใจให้สะอาดยกระดับจิตใจของเราให้ให้สูงขึ้นนะครับ การให้เนี่ยเป็นเป็นการให้เพื่อสงเคราะห์และยึดเหนี่ยวน้ำใจคนอื่น การให้ทานโดยให้สังคหวัตถุเนี่ยในแง่ปฏิบัติก็คือการเฉลี่ยแบ่งปันจากส่วนที่เรามีอยู่ จุดประสงค์ของการให้ทานนะครับ ก็คือเป็นการแสดงอัธยาศัยน้ำใจไมตรี ไม่ได้ วางตั้งอยู่บนฐานว่าเราจะต้องให้ของมากหรือของน้อย แต่เป็นการ ให้จากใจว่าเราให้แล้วเนี่ยเราเองก็ไม่ได้เดือดร้อนนะ แต่เราให้ให้ด้วยใจ ที่อยากจะให้นั่นเอง คุณธรรมข้อนี้นะครับ ช่วยให้เราเป็นคนที่ไม่ ละโมบไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็คำนึงอยู่เสมอว่าทรัพย์สิ่งของที่เราหามาได้นั้นเนี่ยไม่ได้อยู่กับเราจีรังยั่งยืน เมื่อเราสิ้นไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำติดตัวเอาไปได้นะครับ การรู้จักให้ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งของให้แก่ผู้อื่น ที่ควรให้ตลอดจนให้ปัญญาและศิลปะวิทยารวมถึงการให้อภัยทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองครับมนต์ข้อที่สองของสังหวัตถุสี่นะครับ เราเรียกว่าปิยวาจา ปิยวาจาก็คือการพูดคำสุภาพอ่อนหวานเพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีปิยวาจานั้นทำได้ง่ายครับ เพราะ คำพูดนั้นเนี่ยมีอยู่ในตัวเรา เพียงแค่เรามีสติ มี เมตตาในใจก็สามารถพูดออกมาได้ ปิยวาจามีอยู่สองรูปแบบครับ คือพูดออกมาแล้วคนฟังเกลียด เช่นคำพูดที่เป็นลักษณะของคำหยาบ คำด่า คำประชด กระทบกระเทียบ แดกดันสบถ คำพูดลักษณะนี้เราเรียกว่า อัปปปิยวาจา ส่วนคำพูดในรูปแบบที่สองนี่เนี่ยเป็นคำพูดที่พูดออกไปแล้วทำให้คนฟังรักครับ เป็นคำพูดที่อ่อนหวาน คำชมเชยจากใจจริง พูดชวนให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันครับ ดังนั้นเนี่ยการพูดจาที่น่ารักปราศัยด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานไพเราะเป็นที่รัก พูดให้น่าฟังชี้แจงในสิ่งที่ให้เป็นประโยชน์ให้กำลังใจ ทำให้เกิดความพอใจแก่ผู้ที่ได้ยิน ก็ให้เกิดมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับ มงคลของสังคหวัตถุข้อที่สามนะครับ เราเรียกว่าอัตถจริยา อัตถจริยาเนี่ยคือการบำเพ็ญตนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในวงแคบ และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในวงกว้าง หลักธรรมข้อนี้มุ่งสอนพัฒนาคนในสองด้าน คือการทำตนให้เป็นประโยชน์ หมายถึงทำตนให้มีคุณค่าในสังคมที่ตน อาศัยอยู่ อย่างคำพังเพยที่ว่านะครับ อยู่บ้านท่านอย่างนิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น หรือ อยู่ให้เขาไว้ใจไปก็ให้เขาคิดถึง คนที่ไม่นิ่งดูดายนะครับ มีอะไรพอจะช่วยเหลือคนอื่นในสังคมได้ก็เอาใจใส่ขวนขวายช่วยเหลือตามสติกำลัง ทางพระพุทธศาสนาเราเรียกว่าคนทำหมู่คณะให้งดงาม อยู่ที่ไหนก็สร้างความเจริญที่นั่น วิธีทำตนให้เป็นประโยชน์ และทำสิ่งที่เป็นประโยชน์อาจทำได้หลายวิธีนะครับ เช่น ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน หมั่นฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นคนที่มีความ ความรู้ความสามารถ เป็นบุตรธิดาที่ดีแก่บิดามารดา เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ เป็นนักเรียนที่ดีของสถานศึกษา เป็นพลเมืองดี ของชาติ ตลอดจนเป็นศาสนิกชนที่ดีของพุทธศาสนา การบำเพ็ญให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น การปฏิบัติสิ่งที่เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกัน มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ด้วยกำลังความคิด กำลังกาย กำลังทรัพย์ การทำตนให้เป็นประโยชน์เท่าที่จะทำได้ เช่นส่งเสริมจริยธรรม ส่งเสริมให้ผู้อื่นได้รับสิ่งที่ดี การช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้หมู่คณะสังคมประเทศชาตินั้นมีความก้าวหน้า ได้รับความสำเร็จในสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีครับ และ สังคหวัตถุ มงคลชีวิตข้อสุดท้ายครับ เราเรียกว่าสมานัตตตา หมายถึงการวางตนเสมอต้นเสมอปลาย วางตนได้เหมาะสมมีความหมายสองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งวางตนได้เหมาะสมในฐานะที่ตนมีอยู่ในสังคม เช่น ตนเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นบิดามารดา เป็นครูอาจารย์ เป็นเพื่อนบ้าน ตนอยู่ในฐานะอะไรก็วางตนให้เหมาะสมในฐานะที่ตนเป็นอยู่อย่างเสมอต้นเสมอปลาย อย่างที่สองนะครับ เสมอต้นเสมอปลายต่อคนทั้งหลาย ให้ความเสมอภาคไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เสมอในสุขและทุกข์ ร่วมสุขร่วมทุกข์ ร่วมรับรู้ปัญหาและร่วมแก้ปัญหาเพื่อสังคม คุณธรรมข้อนี้นะครับจะช่วยให้เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นไม่โลเล รวมทั้งยังเป็นการสร้างความนิยมความไว้วางใจให้แก่ผู้อื่นด้วย การปฏิบัติตนอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะครับ เป็นการทำตัวให้เข้ากันได้ เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ไม่เอาเปรียบ ไม่ ร่วมเผชิญ และแก้ปัญหาเพื่อประโยชน์สุขร่วมกัน ไม่ถือเราถือเขา รู้จักผูกมิตรกับผู้อื่น เช่นในยามที่ตกทุกข์ได้ยาก ก็ไม่ทอดทิ้ง ยังช่วยเหลือ ย่อมเกิดสุขและความสามัคคีในหมู่คณะ โดยรวมนะครับสังคหวัตถุสี่เนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมด้วยกันคือช่วยให้บุคคลดำรงตนอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุข เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจสมานสามัคคีระหว่างกัน เป็นเครื่องส่งเสริม สัมพันธ์ระหว่างบุคคลมีความเคารพนับถือกันตามสมควรแก่ฐานะ เป็นเครื่องประสานองค์ประกอบต่างๆของสังคมให้คงรูปอยู่และดำเนินไปได้ด้วยดี และช่วยส่งเสริมศีลธรรมป้องกันความ ประพฤติที่เสื่อมเสียในสังคม คนบางคน เป็นตัวตนของมนต์ขลัง โดยไม่จำเป็นต้องสักลายยันต์หรือท่องมนตราใดๆ สังคหวัตถุสีก็ถือเป็น มนต์ขลังที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการ ท่องให้ได้ทั้งสี่ข้อแค่ทำตัวให้สมราคา กับ ทานปิยวาจาอัตถจริยาและสมานัตตตา